เรียนการต่อสู้แบบฉบับไทยใหญ่นะคะ เราอยู่กับอาจารย์หรือว่าพ่อเฒ่าแสนวงศ์เขาเป็นอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากๆในการเรียนรำดาบนะคะ เราต้องมีการเรียนไว้เพื่อปกป้องตัวเองนะคะพ่อเฒ่าทำไงคะ
เออเออที่ไหนเนี่ย
กันต้อง
เออที่ไหนไว้
ลูกกลัวจังเลยค่ะ
เออทำอย่างนี้นะ
ไงเนาะพ่อเฒ่าเนาะอ๋อ
ทำอย่างนี้เออเออเออเนี่ยอืม เอาเลย
อือหือ
ขึ้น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 นี่ก็มาตรงนี้ก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาตรงนี้เออ เอาเนี่ยโคมมันหงายขึ้น
เอาโคมหงายขึ้น
อ่า
อ๋อ
หงายขึ้นเออ
อ๋อ
ถอน ถอนตีนออกมา
ลูกต้องถอดรองเท้า
ทำอย่างนี้
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวสะดุดล้มอ่ะ
ทำอย่างนี้
นี่โอ้โหเดี๋ยว
เออเออเออทำอย่างนี้
เดี๋ยวท่าไม่ถูก
อ่าขึ้นอย่างนี้เข้าแท่ท่าหนึ่ง ท่าหนึ่ง เอาขึ้น บักลง
ตากล้องระวังนะคะ
บักลงบักลงซื่อๆ
อ่า
ทำอย่างนี้นะ
ค่ะอันนี้เป็น
ถอยออกมา
เป็นห้องว่าเป็นศิลปะการป้องกันตัว
ถอน เออป้องกันตัว
ของคนไทยเหรอเนี่ย
ของคนไทย
ของคนไทยใหญ่นะคะ
เออเออ เออ ทำอย่างนี้นะ
ค่ะ
อันลง ครับ
อืม
เข้าใจไหม
ค่ะ
กวาดขึ้นไปตรงนู้นขึ้นไปเก้าขึ้นไปเก้าขึ้นเก้าตั้งละตั้งละตั้งละไปนี่นะเออ ขานกลับมาถอนตัวนี้ แบบลง
อืม
แบบนี้ เออแบบนี้เออ
นี้ อันนี้ผู้หญิงก็เรียนได้ผู้ชายก็เรียนได้
นะเข้าใจไหม ผมเรียนได้หมดเลย เรียนได้เรียนได้จะสอนให้ก็ได้
อ๋อไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ได้
ได้หมดได้ได้หมดเลย
ลูกศิษย์พ่อเฒ่ามีผู้หญิงไหมคะ
ลูกพี่นี่ผมไม่สอนให้ เพราะว่าเขาไม่ชอบไงพวกนี้
อ๋อแต่จริงๆอ่ะผู้หญิงได้แต่
ได้ได้ได้
ไม่ค่อยมีผู้หญิงคนไหนเรียน
เออเออเออทำอย่างนี้เออ
หนูจะเป็นคนแรกใช่ไหมคะ
เออเออขึ้นก้าวขึ้น ในขั้นตามนี้ เออขั้น ตามนี้ ถามน่าคือ
อ๋อ
ถามมาเออเออเนี่ย ได้เนี่ย
อืม ค่ะ
ขึ้นอีก ถอน ขึ้นเออ ทำนี้ ถอน ถอนตัวจริงตัวนะถอนลงมา
ปึ๊บ
บัดเนี่ยเออ
ยากเหมือนกันนะคะ
อืม
ยากเหมือนกัน การ เรียนการต่อสู้กับพ่อเฒ่าแสนวงศ์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยากจะเรียนการต่อสู้หรือว่าเรียนการรำดาบสวยๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อที่พ่อเฒ่าได้ พ่อเฒ่าอายุ 74 แล้ว แต่ว่ายังสอนได้อยู่นะคะ ลูกศิษย์พ่อเฒ่านี่เยอะมากๆ พ่อเฒ่าก็เป็นอาจารย์แล้วนะคะ แต่ ก็อาจจะ <laughs> นิดนึงนะคะ ก็ต้องให้เวลาพ่อเฒ่าหน่อย ถ้ามาก็มาได้ที่บ้านในสอย หรือว่าถ้าจะติดต่อพ่อเฒ่านี่ พ่อเฒ่ามีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ
มี
มีเบอร์อะไรคะ
081 024 024 0249.
น่า ก็มาหาพ่อเฒ่าได้
081 024 0249.
ค่ะ อ๋อ ป้อเฒ่าแสนวงศ์ ป้อเฒ่าก็สามารถสอนการต่อสู้ได้
ได้
เป็นก้นจายแม่ญิงเนี่ยก็เฮียนได้หมด
ได้ ได้
ถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็เรียนได้หมด เอาไว้ต่อสู้ใน การเรียนสมัยนี้คือ
ป้องกันตัว
ป้องกันตัวนะคะ แต่ถ้าพูดถึงก็ <laughs> อาจจะไม่ได้ใช้มากขนาดนั้น แต่ว่าเรียนติดตัวไว้ก็อาจจะไปเป็นการรำแสดงโชว์อะไรก็ได้เนาะ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คือเขาใช้จริงๆ เปิ้นใจ๊แต๊ๆ เนาะ ป้อเฒ่าเนาะ
ใช่ โอ้ ก่อนนะ มื้อเดียว มื้อเดียวก็สำคัญอ่ะ มันวันหนึ่งมันบ่เหมือนวันหนึ่งลูก สมมุติว่าเฮาขี่รถไปไงนะ เอาลงมานี่สองคน เอา สองคนเฮาก็ปวดตัวอยู่ลูก
ใช่
เฮาก็ ใช่ค่ะ เฮาหมู่เฮาก็โกเขาอ่ะ บางคนเขาโกรู้ เขาหมู่สั่งรู้ เขามา เอา มาเอา ที่บางเงินก็บาง มาแบบนี้เอาเลยแบบนั้น เหมือนคนหมู่นักมวยหญิงมวยชายนั่นแหละ
อ๋อ นั่นเห็นไหมคะ คือสมัยเนี้ยเรารู้หน้าไม่รู้ใจาเราขับรถออกไปข้างนอกเกิดมีคนมาจี้เราอะไรนะพ่อ
ถ้ นั่นแหละ เนาะ เขาจะทำยังไงเอา
ค่ะ
ทำยังไงจะเป้มันจะชนะมัน
ค่ะ
เอาคนไหนจะเอาคนไหนก่อน มันมาสองคนจะเอาคนไหนก่อน เอาคนไหนแล้วจังไปเอาคนนั้นเองมี
นี่ ค่ะ
สมมุติว่าสองคน ที่ไปคนใดคนนั้นฮะ ที่ทำยังไงเอา เปิ้นมาสี่คน เอา ตรงมาหันหลังกลับกันอีก ทำอย่างนี้มา คนใดเดี๋ยวเอาศอกบังนี่นะ
ค่ะ
พอศอกบังนี่ ลูกตรงไปปู้นน่ะ พอศอกใส่
เอาลูกอย่างเงี้ยเนาะ
ผมไม่จังไปปู้นน่ะ เออ
อ๋อ มันก็คือการพลิ้วอย่างเงี้ยนะพ่อเฒ่าเนาะ
นั่นน่ะ
สมมติมาสี่คนล้อมตัวเรา เขาก็
นั่นน่ะ
อย่างที่เราได้เรียนไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ที่เราเคยเรียนไว้เมื่อกี้นี้เนาะพ่อเฒ่าเนาะ
นั่นแหละ
คือการป้องกันตัวรอบตัวเรา รอบทิศเรานะคะ
เอาคนไหนก่อนเนาะ
เอาคนไหนก่อน สี่คนนี่มาเลย
เออ เพราะเอาคนเดียวได้มันเอายากเรื่องมันหลุดไปหลุดมาแล้วสามสี่คนเนี่ยง่ายกว่านะ
คือสี่รุมหนึ่งเราก็ไม่กลัว
กลัวอะไรมันน่ะ
นี่นะคะ ไม่จำเป็นต้องพกดาบใช่ไหมคะพ่อเฒ่า
ไหนต้องพก
ขอแค่เรารำเป็น
เมื่อหลีมาอยู่ประเทศไทย กวบเนี่ย กวบเจิงลายนี่แหละผมเนี่ย
นี่ นะคะ
อยู่ประเทศไทยเนี่ย
อย่าเล่นกับพ่อเฒ่านะ อย่านะ โอเคค่ะ
บอกตามตรงนะนะ
ค่ะ
แต่นะ
ก็คือต่อ สมมุติว่ามา 10 ก้อ 10 คน
10 ก้อก็ เขาก็ตวยมาชู้ไล่น่ะ มาเฮามีค้อนน่ะ มีหยัง
อ๋อ อ๋อ
เฮาก็ต้องดูอาการมันของ
ค่ะ
เฮามีกระบองหรือว่ามีหลาบ
มีหยังก็ป้องกันตัวได้
มีหยังป้องกันตัว
พ่อเฒ่ามีของเนาะ
มันพอสองสามคนมา ค่ะ เฮาว่าแข็งแรงอยู่เนี่ยก็เป็นแบบ ถ้าเฮามีแฮงเอาสองสามคนมา เฮาก็ต้องเตรียมของไว้ก่อน
ค่ะ
เฮาตายมันตายไม่รู้ว่า เอาหวดกันเต็มตี้เลยนะ เฮาก็เอาตี้ยำตี้ยำน่ะ
ค่ะ
อย่างผู้หญิงกับผู้ชาย ผู้ชายเนี่ยเอาตี้จุดอ่อนมันเยอะ ในหว่างขานั่นก็ได้ เขาตีนหดกำเดียว ตี้นี่
ที่นี่ผู้ชายใช่ไหมคะ
ตี้นี่
นี่ ที่นี่ ที่นี่ หว่างขา นี่นะคะ จุดอ่อนผู้ชายนะคะ
ผู้ชายมัน
ถ้ามาทำร้ายเรา
อันผู้หญิงนะมันมีตี้
นี่
กลมเลย
อ๋อ
มันมีไอ้นั่นน่ะ ป้องกันในนี่ก็ในละ นี่ก็ต้องโกง
ค่ะ
นั่นน่ะ
นี่ก็คือการสร้าง เป็นจุดอ่อนของผู้หญิงผู้ชาย ถ้ามาทำร้ายเรานะคะ ค่ะ สมมุติว่ามีคนมา ให้ไหนเฮา ให้ไหนเฮา จ่องแม่นเนาะ
เขาก็ให้ไหน
เขาก็ต้องให้ไหน
เนี่ย
ปุ๊บ เนี่ย ให้ไหนเรา
ให้ไหนก็ใส่นี่ นี่มือ เนี่ย เนี่ย
นี่ก็คือแบบจุดอ่อนนี่นะคะ
ก็สมมุติว่าผมจะใส่นี่ ปากลงเลย ปากมือผมปัดออกเลย นี่ใส่ให้ข้างในกั้นเลย
ปึ๊บ
นี่เนี่ย
นี่นะคะ
จุดของมัน
นี่ก็คือจุดอ่อนที่พ่อเฒ่าสอนไว้นะคะ ถ้ามีคนจะมาทำร้ายเรา เราต้องจำสเต็ปนี้ไว้ให้ดี
ต้องจำเพื่อสอนให้ได้
ค่ะ
แต่มันก็จะวันเดียวนี่ยังนะ
ค่ะ
หลายวันเหมือนกัน
ต้องเรียนหลายวันหน่อย ค่ะ
ค้อน หลาบ ลอน เล่นไพ่ มีแหมก่อน เขาได้ทำยังไง เวลาเปิ้นโกงเฮาเลย อ๋อ ก็ยื้อไพ่ก็ฮุบปั๊บ ก็ทำอย่างก็ใส่ นี่ หลุดแล้วล้วนเลย
โอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณนำๆ พ่อเฒ่า อ้อ ถ้ามาเฮียนก็จะมาเรียนได้ที่พ่อเฒ่าเนาะ มีทั้งเรียนดาบ เรียนค้อน เรียนมือนะคะ เป็นการต่อสู้หมดเลย เดี๋ยวหนูไปฝึกมาก่อนแล้วก็มาลอง
ค่อยๆ ลำประยุกต์ ลำเฉยๆ เนี่ย แต่ผมยังบ่ค่อยหมู่ได้ แต่ก็ค่อยก็เอา มันก็เหียนนะ
ค่ะ
ก็ลำแบบนั้นนี่ ลำงามๆ ผมยังบ่ค่อยเป็น
ขอต้องเป็นรำต่อสู้เท่านั้น ค่ะ โอเคค่ะ
อันนั้นน่ะ